พี่น้องคะ เฮ็ดคลิปที่แล้วผ่านไปบ่ทันได้โดน 53 นาทีที่ผ่านมา ก็เห็นพ่อจ๋าออกมาโพสต์เช่นกัน ด้วยความฮักความแพง ด้วยความปลื้มปิติแหละ คุณย่าว่าเป็นความปลื้มปิติที่ซุปตาร์รุ่นพี่ได้มาหารุ่นน้อง คลิปที่แล้วที่ได้เฮ็ดไปคือย่านุพาอีหล่าน้อยไปบุกเวที บุกหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี ซึ่งคุณย่าได้รายงานไปคลิปที่แล้วแล้วนะคะ พอแป๊บเดียวยังไม่ได้โหลดอัพแอปเลย คลิปเลย พ่อจ๋าก็ลงมาเลยนะคะว่า เห็นแต่เพิ่นวิดีโอคอลหากัน แต่พี่ ตอนที่แรกน้องได้ไปหาเอื้อย เนื่องจากแสดงอยู่ใกล้ๆ กันนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงกับหมอลำเสียงวิหค เพิ่นได้ไปแสดงอยู่จังหวัดมหาสารคามคือกัน เวทีใกล้กันพอที่จะเดินทางไปหากันได้ โดยที่ไม่ต้องเสียการเสียงาน อีหล่าน้อย ถึงรู้ตอนนี้เลยว่าอีหล่าชวนย่านุให้ย่าพาไป ย่านุก็แสนจะใจดี พาอีหล่าไปหาเอื้อยอุ๋งอิ๋งที่หลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ภาพออกมาก็น่ารักอยู่แล้ว ทุกคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้อนรับอีหล่าน้อยเป็นอย่างดี ก็มีโอกาสได้กอดกับพี่อุ๋งอิ๋งนู่นนี่นั่น หลายคนมาขอถ่ายรูป มีโอกาสได้ไปพ้อกับพี่ฮัก เอื้อยฮักแพง หลายคนนะคะ หลายคนในหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง สร้างความปลื้มปิติให้กับเอฟซีแฮงที่สองซุปตาร์น้อยเพิ่นไปพ้อกัน ซึ่งแต่ละคนก็เป็นลูกอีสานทั้งนั้นเลย แล้วก็กำลังมาแรง พี่อุ๋งอิ๋งแรงมากแล้ว แต่น้องก็กำลังมาตามประสาน้องนะคะ น้องก็กำลังมาของน้อง แต่เอื้อยไปไกลแล้วแหละ แต่ด้วยความเป็นลูกอีสาน เป็นหมอลำ เป็นเลือดศิลปินด้วยกัน เหมือนที่คุณย่าเว้าไว้แหละ ศิลปินเพิ่นบ่ได้แข่งขันกัน เพิ่นฮักเพิ่นแพงกัน มีหยังเพิ่นก็สิแบ่งปัน ด้วยความคิดฮอด ด้วยความรู้ว่าอาชีพหมอลำทำอย่างไร ลำบากขนาดไหนในการเดินทาง รู้วิถีชีวิตของหมอลำเป็นอย่างดีว่า กว่าจะก้าวมาถึงจุดแต่ละจุดแต่ละจุด มันไม่ใช่เรื่องธรรมดา ซึ่งถ้าไม่ใช่หมอลำด้วยกัน สิบ่เข้าใจกันลึกซึ้งหลายกว่า อันนี้ก็คือความเป็นจริงนะคะ อาชีพเดียวกัน น้องก็ได้ไปหาพี่ และที่สำคัญ หลังจากที่น้องไปหาเอื้อยแล้ว น้องก็ขึ้นมาหลังเวทีเจ้าของคือเก่า เอื้อยถึงแสดงแล้วแล้วสิเดินทางกลับ ก็ได้แวะมาหาน้องแหมพี่น้องค่ะ ได้แวะมาหาน้องแล้วมีโอกาสถ่ายรูป ตอนแรกไม่มีภาพกับพ่อจ๋าเนาะ คุณย่าก็สงสัยอยู่ทำไมมีภาพกับพ่อจ๋าด้วย ที่จริงเป็นภาพที่เอื้อยอุ๋งอิ๋งมาแวะหาน้องอ๊ะอาย เบิ่งน้ำจิตน้ำใจ เบิ่งความผูกพัน เบิ่งดูความฮักความแพงระหว่างอาชีพหมอลำด้วยกัน โดยเฉพาะเป็นศิลปิน พี่อุ๋งอิ๋งอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อีหล่าน้อยก็อยู่จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดไหนก็ไม่สำคัญ แต่สองหัวใจร้อยเป็นหนึ่งเดียวกัน ฮักแพงกันกอดกัน แล้วก็โตน้อยๆ คือกันเด้อพี่น้อง ขอให้ซุปตาร์ทั้งสองคน เป็นที่ฮักที่แพงของเอฟซี พี่น้องเอฟซี ไปนำกันโดนๆ เด้อลูก ให้ปังๆ รวยๆ ให้มีงานหลายๆ แล้วก็ดูแลครอบครัวของแต่ละตัวเองของแต่ละคน พี่อุ๋งอิ๋งก็ให้ดูแลครอบครัวหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปอยู่กับพ่อโจไปตลอด อีหล่าน้อยอ๊ะอายก็ดูแลครอบครัวพาพ่อๆ แม่ๆ เสียงวิหค เดินตามฝันของตัวเองให้ถึงดวงดาว ขอให้น้องไปถึงจุดเป้าหมาย แต่ละของบุคคล แต่ละคนของเจ้าของ อีหล่า เอื้อยอุ๋งอิ๋งมีความฝันจั่งใดก็ขอเอื้อยอุ๋งอิ๋งเจริญเจริญก้าวหน้า ร่ำๆ รวยๆ น้องอ๊ะอายมีความฝันอะไรก็ขอให้น้องเดินตามฝันไปถึงจุดที่ฝัน มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลไม่ผิดค่ะ คลิปนี้คุณย่ามีคลิปเล็กๆ น้อยๆ ให้เบิ่งนะคะ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะ สวัสดีค่ะ
เซอร์ไพรส์มากเลย เซอร์ไพรส์มากเลย ตามหาที่นี่เลย
น้องละแม่
เอ้า มันยากมากเลยดิ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปไหน ไปหาพี่แล้วพี่ก็ตามมาหา เป็นไงล่ะ อุตส่าห์สอน
หนูเห็นเอาผาดคันนี้อยู่ข้างรถตู้ตอนหนูอยู่รีสอร์ท ผกาวันรีสอร์ทหรือเปล่า เอ้ย โรงแรมผกาวัน
อันนี้รถตู้แพทย์ธิดา เซอร์ไพรส์มากเลย เซอร์ไพรส์มากเลย ตามหาที่นี่เลย
น้องละแม่
เอ้า มันยากมากเลยดิ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวไปไหน ไปหาพี่แล้วพี่ก็ตามมาหา เป็นไงล่ะ อุตส่าห์สอน
หนูเห็นเอาผาดคันนี้อยู่ข้างรถตู้ตอนหนูอยู่รีสอร์ท ผกาวันรีสอร์ทหรือเปล่า เอ้ย โรงแรมผกาวัน
อันนี้รถตู้แพทย์ธิดา
อ๋อ
ไปงานแล้วบ่